คอลัมน์คนปลายซอย ผู้ช่วยหาเสียงพาซวย ก็น่าสงสารนะ ทักษิณป่วยเป็นโรคจิตน่าจะรุนแรงขั้นสุดท้ายเอาซะด้วย มิน่าล่ะ ระยะหลังๆจึงดูเพี้ยนเอามากๆ พูดจาเลอะเทอะ สำราก ก้าวร้าวรุนแรงหยาบคาย ปราศัยหาเสียงหลุดกรอบขอบกฎหมายจนน่าวิตก ถ้าเป็นรถ เรียกว่าพาผู้โดยสารทั้งนายกทั้งรัฐบาลทั้งพรรคเพื่อไทย แหกโค้ง เทกระจาดเรี่ยราดเกลื่อนถนน ก็ไม่รู้เวรกรรมอะไรของบ้านเมือง ที่ต้องให้คนโรคจิต พูดตรงๆคือคนบ้า เข้ามาพล่าน ชี้นำรัฐบาล ครอบงำพรรค จนประเทศจวนเจียนถูกแปลงเป็นบริษัทลูกในเครือชินอยู่รอมร่อ กับโครงการบ้าๆบอๆมากมาย ที่สำคัญ มุ่งแก้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เขียนใหม่เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแบ่งแยกแห่งตระกูลโกง แล้วทั้งองคาพยพ ระบบรัฐ ระบบราช ระบบสื่อ ก็จะถูกสยบยอมคนบ้าซะด้วย ก็คนบ้ามันมีเงินน่ะ แถมยังกำลังสำลักอำนาจเหนือประเทศ แค่เขากระเดาะปาก เห็นไหม ทั้งเจ้าหน้าที่ ทั้งพ่อค้าวานิช กรูเกลียวตามกันไปพันแข้งพันขา ล้อมหน้าล้อมหลัง ฟังคนบ้าพล่าม ทำหน้าปลื้มปลื้ม กับหางหมา ว่าเป็นหางราชสีห์ วันซืน ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทักษิณไปสารภาพเองกับปาก กับคำบนเวทีปราศัยหาเสียงนายกอบจ.ที่ศรีสะเกษว่าตัวเขาเป็นโรคจิต แต่รู้ต่อเมื่อสายไปซะแล้ว เพราะคนศรีสะเกษเขาไม่ปลื้มคนบ้า เห็นมีทนายผู้สมัครนายกอบจ.ท่านหนึ่งไปแจ้งความตำรวจวันก่อน เนี่ย คร่าวๆที่คนนำมาโพสต์เฟซ อ่านดูนะ คนศรีสะเกษ ทนายบุญถาวรผู้สมัครนายกอบจ.จังหวัดศรีสะเกษเบอร์สาม แจ้งความบันทึกประจำวัน กรณีการหาเสียงของผู้สมัครพรรคเพื่อไทย กรณีนายทักษิณชินวัตร อดีตนายก นักโทษชั้น สิบสี่ ปราศัยครอบงำพรรค และไม่ใช่สมาชิกพรรคเพื่อไทย แอบอ้างนโยบายพรรคเพื่อไทย ช่วยผู้สมัครนายกอบจ.ศรีสะเกษซึ่งเข้าข่ายพรบการเลือกตั้งท้องถิ่น แต่ทุกคนเป็นห่วงถึงการทำงานของกกต.ที่นายอิทธิพร ประธานจะหมดวาระ และบารมีอำนาจของนายทักษิณ ซึ่งควบคุมสั่งการรัฐบาลชุดปัจจุบัน จะไม่กล้าดำเนินการกับการกระทำของนายทักษิณชินวัตร แต่ด้วยสไตล์บู๊บุญของนายบุญถาวร ไม่เกรงกลัวต่ออิทธิพล จึงได้แจ้งความและร้องเรียนไปยังกกต.และพร้อมจะฟ้องกกต.ไปยังศาลอาญาทุจริต หากกกต.ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ศาลอาญาทุจริตที่เขาโพสต์หมายถึงศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง และทนายบุญถาวรคือนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ เขาแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองศรีสะเกษ เท่าที่ดูประเด็นเรื่องจากสื่อที่นำเผยแพร่วันก่อนต้องบอกว่านายบุญถาวรนี่สมกับที่เขาเป็นทนาย เพราะเขาไม่ได้แจ้งความเปะปะ หากแต่มีแง่มุมทางกฎหมายมีหลักฐานประจักษ์ทั้งเข้าลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้ง เช่น ทักษิณไม่ใช่สมาชิกพรรคเพื่อไทยแต่สอกครอบงำสั่งการทั้งรัฐบาลทั้งพรรคและทั้งรัฐบาลทั้งพรรคเพื่อไทยก็ยอมทำตาม ระเบียบกกต.ห้ามผู้สมัครดำเนินการหรือยินยอมให้พรรคการเมืองหรือผู้ใดดำเนินการนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้ง แต่ก็มีผู้สมัครนายกอบจ.บางจังหวัด ปล่อยให้ทักษิณปราศัยหาเสียงนำสถาบันไปเกี่ยวข้อง ระเบียบกกต.ห้ามหาเสียงเลือกตั้งโดยใช้ถ้อยคำที่รุนแรงหรือปลุกระดมก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้นในพื้นที่ คนโรคจิตก็เที่ยวด่าพ่อล่อแม่เขาไปทั่ว จะกระทืบเขาบ้างปลุกระดมให้เกิดความไม่สงบขึ้นในพื้นที่บ้าง เอาเงินแจกหนึ่งหมื่นไปล่อเสียงเขาบ้าง ดูรายละเอียดตามประเด็นแจ้งความอย่านึกว่าหามีน้ำยาไม่เชียวนะ จะบอกว่าแจ้งความทักษิณแต่ที่กินไม่ได้นอนไม่หลับคือกกต.นอกจากทนายบุญถาวรแล้วการใช้ถ้อยคำและหาเสียงสร้างความไม่สงบของทักษิณที่ว่าตระกูลไตรสรณกุลตระกูลจึงเป็นงูเห่าที่หนีจากเพื่อไทยไปอยู่พรรคภูมิใจไทย ทำให้นายอภิศักดิ์แซ่จึงอดีตรองนายกอบจ.ศรีสะเกษต้องโพสต์สอนทักษิณให้เข้าใจเรื่องการปกครองท้องถิ่นตอนหนึ่ง ว่าการเมืองท้องถิ่นเป็นการตัดสินใจของคนท้องถิ่น องค์กรปกครองท้องถิ่นต้องเป็นอิสระในการบริหารงาน มีนโยบายมีความคิดเห็นของตัวเองเพื่อที่จะตอบโจทย์ความต้องการของชุมชนสังคม นโยบายของรัฐบาลเป็นการตอบโจทย์ภาพรวมของประเทศไม่เฉพาะเจาะจงที่ใดที่หนึ่ง ในขณะที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องวิเคราะห์ปัญหาของตนเองและหาทางแก้ไขภายใต้งบประมาณจำกัดและข้อจำกัดมากมาย ดังนั้นการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษในครั้งนี้ควรเป็นการตัดสินใจของชาวจังหวัดศรีสะเกษเองโดยไม่มีการชี้นำจากบุคคลภายนอกที่ไม่มีส่วนได้เสียของชาวจังหวัดศรีสะเกษ ปล.อนาคตของพวกเราฝากไว้ในการเลือกตั้งในครั้งนี้ เออ ผมว่าอดีตรองนายกอบจ.ศรีสะเกษท่านนี้เข้าใจการเมืองระดับประเทศกับระดับท้องถิ่น แยกแยะได้ชัดเจนว่าพวกสสหลายๆคนรวมทั้งทักษิณด้วย การเลือกนายกอบจ.ศรีสะเกษหนึ่งกุมภานี้ บางทีจะเป็นคำตอบของคนทั้งประเทศก็ได้ว่า คนไทยไม่ได้โง่นะ เรื่องผู้ช่วยหาเสียงนี้เกิดประเด็นหน้าหวั่นไหวแทนกกต.ขึ้น คือเมื่อวาน ยี่สิบหก มกราคม นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ส่งหนังสือถึงกกต.ทาง อี เอ็ม เอส ให้ตรวจสอบ สรุปว่า ผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น ตามพรบเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าโดยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือไม่ และปรากฏว่ามีผู้ช่วยหาเสียงหรือผู้ใดฝ่าฝืนไปแล้ว กกต.จะต้องรีบดำเนินการตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างไรหรือไม่ ในหนังสือคำร้องนายเรืองไกรแนบพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตราที่เกี่ยวข้องไปด้วย รวมทั้งระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าโดยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในระเบียบระบุว่าผู้ช่วยหาเสียงหมายความว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ได้รับการว่าจ้างจากผู้สมัครให้เข้าร่วมกิจกรรมในการโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งและอื่นๆ ซึ่งระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าโดยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ให้คำนิยามผู้ช่วยหาเสียงความหมายเดียวกัน คือผู้ช่วยหาเสียงหมายความว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ได้รับการว่าจ้างจากผู้สมัครหรือพรรคการเมืองให้เข้าร่วมกิจกรรมในการโฆษณาหาเสียงเลือกตั้ง สรุปสั้นๆ ตรงๆ ชัดๆ คือตามระเบียบกกต.คนที่จะได้รับการว่าจ้างให้เป็นผู้ช่วยหาเสียงได้ คนนั้นต้องเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่นายทักษิณหรืออีกหลายนายที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงเช่นนายธนาธร นายพิธา กกต.ต้องตอบนายเรืองไกรเขาให้ได้ว่าเขาเหล่านั้นเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือเปล่า จึงอนุญาตให้เขาไปตระเวนปราศัยหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.อยู่โครมโครมขณะนี้ได้ ผมก็ไม่ทราบและอยากรู้เหมือนกัน ว่าที่กกต.ออกระเบียบปัจจุบันเป็นลักษณะแปลงสารว่า ผู้ช่วยหาเสียง ผู้สมัครที่ประสงค์จะมีผู้ช่วยหาเสียง เพื่อช่วยเหลือในการหาเสียงในเขตเลือกตั้ง ให้แจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ช่วยหาเสียง หน้าที่ค่าตอบแทนตามแบบที่กำหนดให้ผอ.กต.จังหวัดทราบก่อนดำเนินการหาเสียงและอื่นๆ โดยเนื้อหาและตัดคุณสมบัติผู้ช่วยหาเสียงจากที่ต้องเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทิ้งไปนั้น ด้วยเหตุผลใดและถูกต้องตามระเบียบกกต.ว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือไม่ ประเด็นนี้ถ้ากกต.คิดว่าเฉยไว้เดี๋ยวก็เงียบเอง ผมก็เกรงจะเกิดเจ็ดห่วงหนาพาเหรดเข้าคุก ซ้ำรอยสามห่วงหนาพลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภปริญญานาคชตรีวีรชัยแนวบุญเนียนที่พาเหรดเข้าคุกตอนเลือกตั้งยุคทักษิณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เปลวสีเงิน ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด